Three, two,
ฮัลโหล
one. Round one. Capture the objective.
เดินไปแค่นี้เอง รอก่อนถ้าจะไป
ตายห่าแล้วโอ้
โอ้โหปลาลาโดนนัดเดียวตายแล้วไปนะ
โน
จะตายจะตาย ตาย กว่าจะตาย
โอ้เพื่อนตก ยิงผมยิงผมยิงผม
เอาลิงเอาลิงเอาลิงโอเค
ยิงบนหน่อยยิงบนหน่อย
พารามาพารามา ได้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  พาราอยู่ไหนอะ โอเคดีว่าตาย
เอาโถ
ไม่มันเปลี่ยนแรงกันจิกูโดนอะไรอะ
ไม่ดีว่ามันระเบิดพอดี
เกนจิตายเกนจิตาย โอ้โหยังจะได้ตัวหนึ่งตัวก่อนตาย
ผมจุบแล้วผมจุบแล้ว capture capture capture
ไม่โดนเลย
ผมโดนลิง
โอ้โหโอ้ยกด ไก่จัด
อ่าฮะ
เดี๋ยวมาผม ตายตายลาฟาตายละ
สวยสวยสวย
โอ้โหไม่ตาย มันถึกไปไหนล่ะ ไปแล้วจะตายไปแล้วจะตาย ปลาเจ็บปลาเจ็บ
คุณตกอ่ะ
อะไรอะโดนอะไรผลักอะ
Right by you. Feel stronger?
โอ้ ตอนนี้ผมดูรีเทิร์นเลย เอ้ยอยู่ดีๆก็ไหลตก ไหลแบบไหลแรงนะ ปาราจะตาย
ผมโดนลิงหลอยแน่เลยดูทรง
มาแล้ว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  ปาราตายปาราตาย
สวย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 
เกจิจะแฟงผม
สวยสวยสวยเกจิตาย
เจ้าฟาราเจ้าฟารา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้ฮิวหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บจะตายละ ฟาราตายฟาราโลฟาราโล ไมล่าไมล่าตาย สวย
ผมดีว่าอยู่ผมดีว่าอยู่
โอ้ยยิงไม่โดน
สวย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 
ปัญหาคือถ้ายิงไม่โดน damage เบาแหละฟาราน่ะ ไอ้ไม่ฟาราแม็กคี แต่มันยิงหนุก โคตรสมดุลอะ
Checking in.
ฟาราอีกอะ
Be uplifted. I see an enemy.
ปัญหายิงไม่โดน ปัญหาคือยิงไม่โดน ฟาราตายฟาราตาย อยู่เลยได้ไหมใครมีฮิวไหม
Come here and I will heal.
เกจิตาย
We've achieved. Here to assist.
คุณอยู่ไหนเนี่ย
I don't think so.
โอ้มันเก็บเพื่อนจะหมดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันก็ได้ที่เนี่ยดีว่า
Think you can try climbing the objective? Feeling more powerful? Initializing system. Miss me? Right by you.
สวยพลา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 
Enemy.
สวยตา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 ย
Heroes never die. I'm at the height of my performance. Enhancing your strength. I see you're reaping the benefits.
capture อยู่ capture อยู่ ผมรอเพื่อนผมรอเพื่อน
Here to help.
หลังเข้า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 
มันใส่พัสดุผิดเฮ้ยมันใส่จะตรงมันใส่เลขผิดมั้งเลยโทรมาถาม ไม่รู้อันนี้คืออันไหนครับ
ผมโดนไมล่าอ๋อ
ฮิวมีพลีส
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เข้าไปเข้าไปโนเข้าไปในฐาน
ตาย ตาย เกนจิข้างล่างเกนจิข้างล่าง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เกนจิจะตายเกนจิจะตาย ตาย
สวยสวยสวยตายตายตาย
แค่ยิงไม่โดนเลย โอเคยิงโดนแล้วดิ
อ่ะเรียบร้อย ทีมคิว
6-9,000 damage อะไรอย่างเงี้ย
ชุบชุบชุบ
โอเคสวยมาก
เอาโนโอ้
เอาได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่น ตานี้ดูท่าจะตึงนิดนึง เราเปลี่ยนตัวจริงๆตัวนี้ไม่ไหว
โอเคโอเคโอเคผมทำดีว่าผมทำดีว่า
โอเคโอเค เอ้ยไอ เทเซอร์เข้าหลัง ตายตาย
ดีว่าดีว่าดีว่า
เกนจิเกนจิเกนจิ
Heroes never die. That feels much better. Enemy
ระเบิดระเบิดระเบิด
Feel stronger?
อุ้ย
สวยเมอร์ซี่ตาย
Zusammenarbeiten.
ไปไหนอะนี่ทีลิ่งแล้วมึงไปไหน
จีตายเกนจิตาย ลิงตายลิงตาย โอ้ตัวรูดแทงจริงๆเลย
สวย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 
โอ้ อะไรมังกร ดิดเอ็นนาวนะดิดเอ็นนาว ยิงไม่โดนเลยประเด็น ไม่ไหว ได้บ้าบ้า คือเปลี่ยนตัวไปมานี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะอันติโหลดไม่เสร็จสักที
โอ้
โอ้มันโลมาก
There's much for you to do.
ผมรอแทงแล้วกัน
ตอบบ้าอีกเจ็บตา
โอ้เล่นแทงเลยมึงเข้าไปทำไมคนเดียวเนี่ยเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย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 
เฮ้ยรถ แต่วันดี
Activating self-destruct sequence. 60 seconds remaining.
เฮ้ยเมอร์ซี่มันบินหนีแบบโอ้โห อันโตตายอันโตตาย จังละจะตายจังละจะตาย โอเคจังละตาย เอ้า แปทริกเบฟออวาโบ
ตัวอะไรบิน
น่าจะบินออกมาอุ้ยโอ้โห0 วิแล้วนะ
โอ้
เฮ้ยมังกรมังกร
โหเกือบตาย
ทำอะไร
ผมต้องยิงนะผมต้องยิงนะผมต้องยิงนะผมช่วยคุณอยู่นะ
เฮ้ยแล้วเกนจิมันมาเดินกับผมได้ไงวะ โอ้ทำใหญ่มันยึดใหญ่มันยึดใหญ่มันยึด
เอาคุณอ๋อไม่ทัน
มันจะเอาผมมันจะเอาผมโอ้
ตาย
มันเอาผมจนได้
ดีว่ามาแล้วดีว่ามาแล้วดีว่ามาแล้วสวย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  overtime อยู่ overtime อยู่
โอ้โหเกนจิมันไล่เก็บเรียบเลย
ดีว่าสวยดีว่าสวย ชนะ
ไม่ใช่ช็อตผมแล้วใคร easy
easy เฉย
ครับ